สวัสดีครับ ต้อนรับแฟนบอลทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2562 อยู่กับผมขวัญลามาเซียกอติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ครับวันนี้โค้ชแอคขออนุญาต 1 วัน
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกไปในช่วง half time แล้วนะครับ คอเคล็ด
อืม
<laughs> นะครับ ต้องไปสะเดาะเคราะห์ก่อน
<laughs> ครับ
ไม่เกี่ยวนะครับ
นอนตกหมอนโค้ชแอคเลยต้องแบบว่าเอียงคอชั่วคราวตอนนี้
<laughs> นะครับ นะครับ ก็ขอลา 1 วันนะแต่ว่าเราสองคนก็มาประจำการเหมือนเดิมนะก่อนอื่นต้องขอถอนหายใจก่อน
ครับ อืม ทำไม
สัปดาห์ทีมชาติผ่านพ้นไป
สุดยอด
เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟุตบอลสโมสรกลับมาแข่งขันกันแล้วสุดสัปดาห์นี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีบิ๊กแมตช์นะครับ
<laughs> อืม
ซึ่งมันมีผลต่อการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลด้วย
ครับ อืม
นะครับ พวกเขาจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นการเล่นในบ้านนะครับ เปิดแอนฟิลด์รับมือสเปอร์
ครับ ใช่ครับคืออย่างที่ทราบกันดีนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังไล่บี้แชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ จริงอยู่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงก็ตามแต่เขาแข่งมากกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัดแล้วสัปดาห์นี้แมนซิตี้แข่งก่อนลิเวอร์พูล
ครับ
ถ้าซิตี้สามารถชนะฟูลแลมในเกมวันเสาร์ได้ก็จะโยนความกดดันใส่ลิเวอร์พูลทันที ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าพักหลังฟอร์มเริ่มจะ drop เหมือนกันนะในเกมลีกซึ่งถ้าเกิดว่าเกมนี้พลาดอีกเช่นแพ้แล้วทีมที่ไล่ตามมาอย่างอาร์เซนอลเก็บ3แต้มได้ขึ้นมาอันดับ3อันดับ4จะมีการเปลี่ยนแปลงเลย
สเปอร์จากเดิมที่เคยเป็นทีมลุ้นแชมป์
ครับ
นะครับ ไปไปมามาเนี่ยอาจจะต้องลุ้นนะครับเกาะพื้นที่ top 4 ให้ได้
อืม
นะฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสำหรับโควต้าในฤดูกาลหน้าวันนี้เราจะมาปรีวิวนะครับเน้นหนักไปที่บิ๊กแมตช์
ครับ อืม
นะลิเวอร์พูลกับสเปอร์แล้วกันนะครับโดยหยิบยกข้อมูลเรื่องของสถิติความพร้อมนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยมาจากสกายสปอร์ต
ใช่ครับ
นะครับสื่อชั้นนำของอังกฤษมาเริ่มกันก่อนนะครับก็สภาพร่างกายเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าสำคัญนะครับนักเตะเนี่ยส่วนหนึ่งพิธีกรของเราเนี่ยไปแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้สภาพร่างกายของปีเตอร์โบ๊ทก็ลดลงมาด้วย
<laughs> นิดนึง
ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าเรื่องของสภาพร่างกายมีความสำคัญกับทุกๆวงการ
ครับ
โดยเฉพาะฟุตบอลครับใครบอกว่าเกมทีมชาติไม่กระทบนี่เราเถียงคอเป็นเอ็นเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้นครับมันกระทบแน่นอนแล้วยิ่ง2ทีมนี้เนี่ยเป็น2ทีมใหญ่
<laughs> ครับ
นักเตะภายในทีมนะครับมีผู้เล่นที่ติดทีมชาติเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายแต่ทางสกายสปอร์ตชี้ให้เห็นด้วยข้อมูลบอกว่าสเปอร์ มีนักเตะที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยไกลกว่าลิเวอร์พูล
คือท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยเดินทางไปรับใช้ชาติ16คน แต่ว่าจำนวนไม่สำคัญเท่าระยะทาง
ครับ
ระยะทาง16คนรวมกันเนี่ยเดินทางกว่า 61,883 ไมล์ นักเตะที่เดินทางไกลสุดก็คือดาวินซอนซานเชสนะครับเดินทางกว่า 12,185 ไมล์ช่วยทีมชาติโคลัมเบีย
ครับ
ส่วนซนเฮืองมินเนี่ยก็เดินทางกว่า 11,398 ไมล์เพื่อช่วยเกาหลีใต้นั่นเอง
นะครับอันนี้เป็นทางฝั่งของสเปอร์
ครับ
ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยสกายสปอร์ตก็ยกสถิตินะครับบอกว่าเดินทางเบากว่าเยอะเลยทีเดียว
ครับ
นะบอกว่ามีนักเตะไปเล่นทีมชาติทั้งหมด 13 คนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใช้ระยะทางรวมกันเนี่ย 33,977 ไมล์โหน้อยกว่าเกือบครึ่งเลย
ครับ
นะครับโดยคนที่เดินทางไกลสุดคือซาดิโอมาเน่คนนี้ครับไปช่วยทีมชาติเซเนกัลนะครับระยะทาง 5,580 ไมล์แล้วก็มีซิโมมิโยเล่กับดิวอกโอริกี้นะครับที่ไปช่วยทีมชาติเบลเยียม 4,329 ไมล์มากที่สุดของลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
5580 น้อยกว่าดาวิซอนซานเชสซึ่งมากกว่าของสเปอร์เนี่ยเกือบ3เท่า
มันจะเห็นได้ชัด ตัวเลขภาพรวมลิเวอร์พูลก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ
และคนที่เดินทางไกลสุดก็น้อยกว่าสูงสุดของสเปอร์ครึ่งหนึ่งเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมแม้ว่าเรื่องการเดินทางเนี่ยลิเวอร์พูลจะได้เปรียบแต่ว่าเรื่องของตัวหลักแล้วก็การเช็คความฟิตก่อนเริ่มเกมเนี่ย
ครับ
ทาง Sky Sport มองว่าสเปอร์ดูจะดีกว่านิดๆเพราะว่าคนที่เจ็บอยู่อย่างพวกเอริกไดเออร์เนี่ยปีนี้เจ็บบ่อยนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากยังมีพวกเจ้าหนูแฮร์รี่วิงส์ที่เล่นได้แต่ของลิเวอร์พูลต้องรอเช็คความฟิตคนนี้ครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ถอนตัวมาจากเกมทีมชาติด้วยถ้าลงไม่ได้ขึ้นมาฝั่งขวาก็ต้องคิดแล้วล่ะ จะใช้เจมส์มิลเนอร์ลงเล่นแทน หรือจะเอาฟาบินโญไปเล่นแบ็คขวาแล้วให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นคนคุมจังหวะแทน อีกคนหนึ่งที่ต้องรอเช็คความฟิตก็คือเซอร์ดานชากิรี
ครับ
เจ็บส่วนรับหน่อยแล้วกันเป็นส่วนที่ผู้ชายทุกคนทราบกันดี
ครับ
นะครับส่วนนาบีเกต้าคนนี้กลับมาซ้อมได้แล้วแต่ยังต้องรอเช็คอีกเล็กน้อยเพราะฉะนั้นสเปอร์เดินทางไกลกว่าแต่ถามถึงตัวหลักเนี่ยสกายสปอร์ตมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะส่งผลมากกว่า
นะครับคือสเปอร์เนี่ยที่ไม่มีแน่ๆนะครับมีเอริกไดเออร์
ครับ
กับแซดออริเย่ซึ่ง2คนนี้เอาจริงๆเนี่ยทางไดเออร์เนี่ยเจ็บบ่อย
ใช่ใช่
ฤดูกาลนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับส่วนออริเย่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวหลักแล้วของสเปอร์ดังนั้นเนี่ยเราดูจากขุมกำลังลิเวอร์พูลมีปัญหามากกว่าจริงๆนะครับแม้ว่าความฟิตหรือว่าการเดินทางจะน้อยกว่าในช่วงพักเบรกทีมชาติมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับสกายสปอร์ตยกหัวข้อสเปอร์ต้องมีการปรับปรุงเรื่องของฟอร์มที่เล่นเป็นเกมเยือนหน่อย
ครับ ครับ
นะโดยเฉพาะการบุกมายังถิ่นแอนฟิลด์
ก่อนดูสถิติเกมเยือนนะดูสถิติเอาแบบทั้งหมดก่อนเลย
ครับผม
4 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเก็บได้แค่แต้มเดียวถ้าเป็น rank เนี่ยอันดับ 18 ของตารางนะครับ
ครับ
ยิงได้ 3 ลูกจาก 4 นัดนะครับแล้วก็ยิงตรงกรอบเนี่ย 13 ครั้ง นะครับเจอคู่แข่งยิงตรงกรอบนะครับ13 ครั้งแล้วก็เรื่องของการผิดพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูเนี่ยเกิดขึ้นถึง3ครั้งเลย จาก4นัด
นะครับคือสถิติเนี่ยคือเก็บได้แต้มเดียวเท่ากับว่าชนะแค่ขออภัยเสมอแค่นัดเดียว
ครับ ถูกครับ
อีก3นัดคือแพ้รวดเลย
ใช่
จาก4เกมหลังสุดที่สเปอร์บุกมาเยือนในแอนฟิลด์นะครับอย่างไรก็ตามครับอีกหนึ่งจุดที่น่ากังวลครับ
ครับ
เกมเยือนเนี่ยพวกเขาแพ้ในเกมลีกอย่างที่บอกว่าต้องปรับปรุงฟอร์มหน่อยเพราะว่า3นัดก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้ติดต่อกันมาไล่ตั้งแต่แพ้เซาท์แฮมป์ตัน
ครับ
1-2 แพ้เชลซี0-2 แล้วก็แพ้เบอร์ลี่1-2
คือจริงๆเนี่ยท็อตแนมฮอสเปอร์ปีนี้ฟอร์มเกมเยือนโดยรวมนะไม่ได้แย่เลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาเป็นตารางคะแนนเกมเยือนเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับ2ของพรีเมียร์ลีกนะแข่ง 16ชนะ11แล้วก็แพ้ไป5ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเกมเยือนไม่ได้แย่แต่เพิ่งมาแย่ในระยะหลังดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องปรับปรุงส่วนนี้ให้เร็วที่สุด
อืม อืม อืม
นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมเวลาไปเยือนแอนฟิลด์เนี่ยสถิติไม่ค่อยดีสกายสปอร์ตบอกว่าหนสุดท้ายที่สเปอร์บุกไปชนะลิเวอร์พูลในเกมลีกเนี่ยย้อนกลับไปปี 2011 นู่นเลยครับหรือว่า8ปีที่แล้ว
นานมากนะครับเกมนั้นเนี่ยสเปอร์ชนะ 2-0
ครับ
นะครับคนทำประตูเป็นราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์แล้วก็ลูก้าโมดริช
ใช่
โอ้โหนานมากๆแล้วดังนั้นทำอย่างไรครับโปเชติโน่ที่จะเรียกคืนความมั่นใจ
ครับ
ของลูกทีมแล้วบอกว่าอย่าไปกังวลซึ่งมันสวนทางกับทางฝั่งของลิเวอร์พูล
โอ้โหสเปอร์เกมเยือนพักหลังไม่ดีแต่ฟอร์มลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ปีนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับดูได้จากสถิติของ
เออ ครับ อืม
Sky Sport นะครับ36 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเกมพรีเมียร์ลีกนะครับชนะถึง26เสมอ10แพ้0นะครับ
อืม
ยิงได้92ลูกเสียแค่19ลูกนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากแล้วก็โมซาลาห์ยิงไปถึง29ประตูหรือถ้าเกิดนับแค่ซีซั่นนี้นะครับ
อืม ครับ
15นัดเนี่ยชนะ13เสมอ2ไม่แพ้ใครแล้วก็ยิงได้ถึง44ประตู
โอ้โหอันนี้คือความแตกต่างแล้วมันมาเจอในจังหวะที่สเปอร์จำเป็นจะต้องเรียกคืนความมั่นใจให้ได้
ความแตกต่าง ครับ
ไม่ฉะนั้นเนี่ยนะครับการบุกมาเยือนแอนฟิลด์เขาอาจจะโดนถลุง
อาจจะเป็นฝันร้ายอีก
แล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่าเวลาลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยเขาตั้งแต่วินาทีแรกของเกมเปิดหน้าใส่คู่แข่งนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับจริงครับ
มาคุยเรื่อง key man สำคัญกันบ้างนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเราทราบกันดีโอ้โห โมฮาเหม็ดซาลาห์
drop ไปนะ
ฟอร์ม drop ลงไปยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันมาหลายนัดแล้วนะครับแต่ยังโชคดีของลิเวอร์พูลอยู่นะครับในขณะที่ ดาวเด่นในฤดูกาลที่แล้วฟอร์มแผ่วไปแต่มีคนที่ขึ้นมาทดแทนอย่างซาดิโอมาเน่
ครับ
นะครับในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่า key man สำคัญของลิเวอร์พูลที่พาทีมเก็บชัยชนะได้ต้องยกให้เขาคนนี้เลย
มาเน่ยิงไปแล้ว17ประตูนะครับเป็นรองดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกแต่ว่าถ้าเกิดลงลึกไปมากกว่านั้นเนี่ยเขายิงเกมลีกในบ้าน7นัดติดต่อกัน
โอ้โห
9นัดหลังสุดก็ยิงไป9ลูกด้วยที่เป็นตัวจริง
ครับ
แล้วถ้าเกิดนับรวมทุกรายการนะ ตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมา จะเห็นได้ชัดว่าซาดิโอมาเน่เป็นเดอะแบกของลิเวอร์พูลเหมือนกัน
นะครับอันนี้คือจำนวนประตูนะครับที่ทำได้ในปี
ครับ
2019 เป็นต้นมานะครับมาเน่ยิงไปแล้ว
2019 ฮะ
11 ประตูครับ
ครับ
นำอันดับ 2 ร่วมอย่างโรเบโตฟิมิโนกับโมซาลาห์แบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับยิง 2 คนนี้ยิงเท่ากันที่ 4 ลูก
ครับ
รองลงมาเป็นวอยิลฟันได 3 ลูกนะครับแล้วก็โอริกี้ 2 เจมส์มิลเนอร์กับไวนาดุมคนละ 1 ประตู
แบกชัดเจนตั้งแต่ปี 2019
โอ้โหชัดเจนมากๆนะครับไม่แปลกเลยว่าทำไมถึงมีข่าวกับเรอัลมาดริด
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูว่าเกมนี้มาเน่จะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่าเพราะว่าเกมกับทีมชาติเซเนกัลยิงประตูได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับมาดูที่บทวิเคราะห์ของพรีเมียร์ลีกนะครับเอายกคำพูดกันบ้างบทสัมภาษณ์นะครับของอาเดนคลาร์กก็บอกว่ามาเน่นี่แหละนะครับเป็นนักเตะที่วิ่งตอนที่ไม่มีบอลได้อย่างยอดเยี่ยม
ใช่ครับ ก็อาจารย์คลาร์กนี่เป็นนักวิเคราะห์ของเว็บ Official พรีเมียร์ลีกเลยนะครับเขาบอกว่าตัวซาดิโอมาเน่เนี่ยวิ่งตอนไม่มีบอลดีสลับตำแหน่งกับโมซาลาห์แล้วก็โรเบโตฟิมิโนได้ดีด้วย ชมเลยนะเขาบอกว่าซาดิโอมาเน่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ลุ้นจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้าย ยกตัวอย่างนะครับ 15 จาก 17 ประตูที่เขายิงได้เนี่ยมาจากตรงกลางหรือไม่ก็ระยะประชิดทั้งนั้นเลย แสดงให้เห็นว่ามาเน่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาก นอกจากนี้ถ้าเกิดนับเกมลีก 8 นัดหลังสุดนะครับ 8 นัดหลังสุดนะ เดี๋ยวจะพูดให้เห็นภาพเลยนะครับ
ครับ
มาเน่เนี่ยเข้าไปสัมผัสบอลในพื้นที่ตรงกลางหน้าประตู จุดยิงประตูเนี่ย 8 นัดหลังสุดเนี่ยจับบอลตรงนี้ 22 ครั้ง โมซาลาห์แค่ 16 ฟีมิโน่แค่ 15 แล้วซาดิโอมาเน่มีโอกาสยิง 16 เปลี่ยนได้เป็น 8 ประตู คมมาก ส่วนซาร่ามีโอกาสถึง 30 ครั้ง
ครับ
ใน 8 เกมที่ผ่านมา แต่ยิงได้ลูกเดียว โรเบโต ฟิมิโน่มีโอกาสยิง 11 ครั้ง เปลี่ยนได้เป็น 2 ประตู จะเห็นได้ชัดว่าพักหลังมาเน่ฟอร์มดีแล้วก็จบสกอร์เฉียบขาดจริงๆ
นะครับอันนี้คือจุดที่ลิเวอร์พูลต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่มาเน่สามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้
จริงครับ
นะครับดังนั้นเกมนี้ต้องหวังพึ่งเขาแล้ว
ใช่ครับ
แต่อีกมุมนึงครับเอียนรัชออกมาวิเคราะห์เหมือนกันก่อนหน้านี้เคยมีบทวิเคราะห์ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับบอกว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสาเหตุสำคัญที่ทำให้โมซาลาห์สามารถยิงประตูแบบถล่มทลายส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเตะด้วย
ครับ
นะครับต้องชื่นชมว่ายอดเยี่ยมจริงๆแล้วอีกหนึ่งจุดคือคนที่คอยทำเกมให้อย่างซาดิโอมาเน่แล้วก็โรเบโตฟิมิโน่เนี่ยสามารถเปิดพื้นที่หรือสามารถดึงตัวประกบของคู่แข่งทำให้ซาลาห์เล่นง่ายขึ้น
ครับ
เอียนรัชมองจุดเดียวกันในวันที่ซาลาห์ฟอร์มตกแต่เขายังมีประโยชน์กับทีมคือซาลาห์จะเป็นคนที่คอยดึง ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามแล้วทำให้มาเน่มีพื้นที่ในการเล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับเอียนรัชเนี่ยเขาก็บอกว่าซีซั่นที่แล้วโมซาลาห์คือผู้เล่นที่ดีที่สุดเลยนะเขาบอกว่าผลงานใกล้เคียงกับโรนัลโดแล้วก็เมสซี่เลย
อืม
โดยเฉพาะการเล่นในพรีเมียร์ลีกที่มันไม่ง่ายแต่ปีนี้ที่ฟอร์มตกเพราะว่าโดนตามประกบเจอ double team ตลอดเวลา
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามเอียนรัชเขาก็มองว่าตอนนี้มาเน่ฟอร์มดี
อืม
หรือว่าทิศทางของกองหลังคู่ต่อสู้เขาจะเปลี่ยนเป็นไปตามประกบมาเน่
อืม
มากยิ่งขึ้นและอาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีอิสระอีกครั้งหนึ่งก็ได้
นะครับคือเรามองได้สองมุมมองได้สองมุมคือมันไม่แปลกที่คู่แข่งเนี่ยจะตามประกบโมซาลาห์2เข้า2เข้า3อยู่ตลอดเพราะเขารู้พิษสงของโมซาลาห์เป็นอย่างดี
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
ถ้าปล่อยพื้นที่แม้แต่นิดเดียวเนี่ยโอ้โหโมซาลาห์เนี่ยพาบอลกระชากเข้าไปจบสกอร์ได้แน่นอน
อือฮึ
ดังนั้นเกมนี้ ต้องดูแท็กติกของฝั่งสเปอร์ด้วย
ครับ
ว่าเขาจะวางแท็กติกมาอย่างไรถาเขาวางแท็กติกมาว่าให้ตัวประกบเข้าประกบซาร่า2คนอย่างที่เอียนรัชวิเคราะห์เอาไว้
อืมอื้ม อืม
มาเน่ก็มีโอกาสที่จะแผงฤทธิ์
หรือถ้าเกิดสั่งให้ไปประกบมาเน่2คนแทน
เอ
โมซาลาห์อาจจะกลับมายิงได้อีกครั้งหนึ่ง
อนะครับอันนี้น่าสนใจเป็นการดวลกันของแท็กติกทั้ง2คนแล้ว
อืม ครับ
นะครับคิดว่าเรามาดู head to head
อ่ะก่อนฟันธง
เรามี head to head ให้ดูนะครับเป็น head to head ของทีม Big Six
ของฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเป็นมินิลีกนะอยู่อันดับ2นะครับแข่ง8ชนะ3เสมอ4แพ้1นะครับแต่ท็อตแนมฮอสเปอร์แข่ง8ชนะ2เสมอ1และแพ้ถึง5มี7แต้ม
โอ้โหในกลุ่ม Big Six ด้วยกันลิเวอร์พูลถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นรองแค่แมนซิตี้ซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้ว
เรายอมเขาทีมนั้นยอมเขา
นะครับคือแมนซิตี้ได้ฟอร์มยอดเยี่ยมจริงๆอ่ะ คิดว่ายังไงปีเตอร์โบ๊ท
ผมค่อนข้างชอบฟอร์มลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้นะครับผมจะเล่าแบบให้เห็นภาพแล้วกัน
ครับ
คือที่ผ่านมาเวลาใครดูลิเวอร์พูลปีก่อนหน้านี้ 2-3 ปีก่อนหน้านี้
อืม
เรามักจะเจอสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลมาถึงเล่นดี ยิงนำแต่ฝังไม่ได้
อ
ท้ายืเกมโดนตีเสมอ
ม อืมอืม
แต่ปีนี้ลิเวอร์พูลอัปเกรดมากยิ่งขึ้น ตรงที่ว่าถ้าเกมไหนยิงนำส่วนใหญ่รักษาสกอร์ได้ช่วงที่เขานำเป็นจ่าฝูงมายาวๆในขณะที่ช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มตก
อืม
ผมว่าจะเป็นการตกในแบบที่พยายามยิงแล้วแต่ยิงไม่ได้เช่นตอนเจอกับแมนยูในศึกแดงเดือดหรือว่าตอนเจอกับเอฟเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ สองนัดนี้คือนัดที่เห็นว่าลิเวอร์พูลฟอร์มตกแต่พวกเขาไม่ได้เสียประตูนะ
อืม อืม
อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือจุดที่มันพัฒนาขึ้นมาจริงๆก็คือเกมเจอเบอร์ลี่ที่เล่นที่แอนฟิลด์โดนนำไปก่อนแต่ความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลคือกลับมาตีเสมอได้อยากยิงต่อเอาประตูขึ้นนำไม่พอยิงเพิ่มอีกมาเห็นได้ชัดว่าโดนนำไม่ส่งผลต่อจิตใจหรือยังเกมกับฟูลแลมที่เฟอร์กิลฟานไดกับอาริซงเบเกอร์พลาด
อืม
เสียประตูตีเสมอ ผมว่าถ้าเป็นลิเวอร์พูลปีกันก่อนหน้านี้อาจจะช็อตถึงขั้นโดนฟูลแลมพลิกสถานการณ์ได้
อืม
แต่ลิเวอร์พูลนิ่งขึ้นจริงๆปีนี้เขากลับมา เอาชนะฟูลแลมได้2-1เพราะฉะนั้นความพิเศษของลิเวอร์พูลปีนี้ก็คือโดนนำไปก่อนหรือโดนตีเสมอเพราะเขายังมีความสามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อยู่เพราะฉะนั้นผมชื่นชม mentality ส่วนนี้ของลิเวอร์พูลที่ผมคิดว่ามันพัฒนาขึ้นส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆปีนี้ก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ลุ้นแชมป์แต่พักหลังฟอร์มตกจริงๆผมก็เลยคิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ
ครับ
2-0
นะครับผมมองตามมุมของโค้ชแอคเนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ยสอบถามมาโค้ชแอคบอกว่าจริงๆเกมนี้เป็นการดวลกันที่แท็กติกอย่างที่พูดไปคือลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในแอนฟิลด์โค้ชแอคใช้คำว่าบ้าคลั่งมากๆบ้าคลั่งคือมีพลังมันเหมือนแบบเป็นพลังแฝงให้กับนักเตะของลิเวอร์พูลเวลาได้เล่นในบ้านเสียงเชียร์ของเหล่าบรรดาเดอะคอปอันนี้ส่งผลชัดเจน
อ่ะ กับ ครับ สุดๆไปเลย ส่งมาก
ทำให้นักเตะแต่ละคนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วถ้าสเปอร์ซึ่งเราทราบดีว่าสเปอร์เป็นทีมที่เล่นเกมรุกเหมือนกัน
อืม
นะครับวันนี้ถ้าสเปอร์มาเปิดหน้าแรกเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีสิทธิ์ที่ลิเวอร์พูลจะยิงแล้วยิงแบบถล่มทลายด้วย
อืมอืม
นะครับวันนี้ต้องระมัดระวังแต่ขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งของลิเวอร์พูลก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน
อืม
คือเรื่องของกำลังใจเรื่องของความมั่นใจแล้วก็เรื่องของแรงกดดันเพราะเราย้ำไปแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเตะหลังแมนซิตี้
อือฮึ อ่ะจุดนี้สำคัญ
ถ้าแมนซิตี้ชนะฟูแล่มได้ในเกมวันเสาร์สเปอร์เตะก่อนเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องเก็บแต้มให้ได้
อืม
นะครับเพื่อที่จะตามแมนซิตี้ขึ้นไปอยู่ในช่องว่างของคะแนนที่เท่าเดิม
ครับ
ดังนั้นความกดดันจะต้องเป็นสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลต้องแบกรับในเกมนี้นะครับ
ต้องแบกรับแต่ถ้าคุณอยากเป็นแชมป์อ่ะ
ต้องทำให้ได้
คุณก็ต้องทำให้ได้
แต่ผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องของสถิติตัวเลขนะครับดูจากมินิลีกในกลุ่มบิ๊กซิกเนี่ยผมยังมองว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแต่ถามว่ายิงถล่มไหมผมว่าไม่ถึงขนาดที่ว่ายิงขาด
อืมอืม อืม ครับ เฉือนไหม
1-0
อืมอืมแต่มองว่าคลีนชีทด้วยกันทั้งคู่
มองว่าไม่น่าจะเสียประตู
ครับ
นะครับนี่เป็นคู่ระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลเป็นเกมบิ๊กแมตช์ในวันอาทิตย์
อืม
ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เราขอเน้นหน่อยนะครับเพื่อเป็นการ
ครับ
เอาฤกษ์เอาชัยให้กับโอเล่กุนนาโซชานะครับที่ได้เซ็นสัญญาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3ปีเรียบร้อยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมแรก
ถาวร อืม
ในฐานะผู้จัดการทีมจริงๆแล้ว
แบบถาวร
ไม่ใช่ผู้จัดการทีมชั่วคราวแล้วนะครับก็จะเล่นนะครับวันนี้โซชา
เจอวัตฟอร์ด
เจอกับวัตฟอร์ดนะครับแกรี่เนวิลก่อน
อืม ครับ
เขาบอกว่างานหนักของโซชาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้
ใช่คือหลังจากที่แต่งตั้งโซชาคุมถาวรแกรี่เนวิลก็ชื่นชมอ่ะก็เพื่อนเก่าเขาอะนะแต่เขาก็บอกว่า
ครับ
ของจริงๆอ่ะ เริ่มต้นจากเกมเจอวัตฟอร์ดนี่แหละเขาชมก่อนว่าตั้งแต่เขาดูโซชาคุมแมนยูมามีแค่2นัดที่เล่นไม่ดี
ครับ
ก็คือเกมที่เจออาร์เซนอลกับวูฟแฮมตันในฟุตบอลถ้วยแต่หากมองจากภาพรวมก็ถือว่าสมควรแล้วที่ได้สัญญาถาวรอย่างไรก็ตามแกรี่เนวิลบอกว่างานหนักของโซชาเริ่มแล้วจะมีงานให้ทำอีกหลายเดือนหลายปีต่อจากนี้เพื่อพาแมนยูกลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็นเพราะที่ผ่านมาแมนยูมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของโค้ชตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันออกไปเพราะฉะนั้นแกรี่เนวิลก็เตือนเพื่อนเลยว่า หนักนะแต่คุณได้โอกาสแล้วทำมันให้เต็มที่
ต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้
แล้วเจอกับวัตฟอร์ดด้วย
ครับคือผมมองว่าบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดเนี่ย
ครับ
ฉลาดในการเลือกช่วงเวลานะไม่ได้หมายความว่าช่วงเวลานี้นะครับหมายความว่าเลือกช่วงเวลาในเกมถัดไปเพราะเกมนี้แมนยูไนเต็ดได้เล่นในบ้าน
ผมเห็นด้วย
เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดครับแล้วอย่าลืมนะครับบรรยากาศภายในทีมเนี่ยวันนี้แนะนำเลยใครที่เป็นแฟนยูไนเต็ดอย่าพลาดช่วงต้นเกมเด็ดขาดช่วงที่โอเล่กุนนาร์โซชาเดินออกมาจากสนาม
ครับ
เดินออกมาจากอุโมงค์เราจะได้เห็นบรรยากาศของแฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดแบบโอ้โหผมเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันต้องเรียกอารมณ์ เรียก passion นะครับแล้วเจอกับวัตฟอร์ดวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่พิสูจน์ว่านักเตะเขามองว่าการแต่งตั้งโซชาถาวรในเวลานี้เป็นข้อดีหรือข้อเสีย ถ้าเล่นแบบเต็มที่ใส่เต็มพลังเลยอันนั้นคือข้อดี
ผมไม่เห็นด้วยกับขวัญเต็มๆเลยเพราะว่าตอนที่เอาโซชามาคุมต่อจากมูรินโญ่ก็เอาเข้ามาตอนที่โปรแกรมมันไม่หนัก คือผมไม่ได้บอกว่าเดือนเมษายนเนี่ย ไม่หนักนะ
<laughs> หนักเราย้ำกันมาแล้ว
หนักแบบสุดๆเลย
เจอเวสต์แฮมเอฟเวอร์ตันบาร์ซ่าใน UCL 2 นัดเจอแมนซิตี้กับเชลซี
แต่ จุดเริ่มต้น ของการเป็นกุนซือถาวรเจอวัตฟอร์ดและเล่นในบ้านถ้าชนะได้ก็ถือเป็นการตุนความมั่นใจ
ครับ ถูก
ก่อนจะเจอโปรแกรมฮาฤโหดในเดือนเมษายน
คือมันเป็น timing ที่ดีนะครับเป็น timing ที่ดีดังนั้นเนี่ยถ้ามองถึงเรื่องผลการแข่งขัน
ครับ
ผมเชื่อว่า นักเตะแมนยูไนเต็ดต้องทำเพื่อโค้ชต้องทำเพื่อโซชาคือ ในตอนที่คุมทีมชั่วคราวเนี่ย19 นัดที่ผ่านมายังทำได้ขนาดนั้นเกมนี้แต่งตั้งถาวรครั้งแรกผมมองว่าต้องเต็มที่กว่าเดิม
ครับ ผมให้ 3-0 เลย
ผมว่ายิงขาดนะครับสกอร์เดียวกัน3-0 เหนือวัตฟอร์ด
ครับ
นะครับต้องดูกันถ้าผลมันเกิดนะยกตัวอย่างนะ
<laughs>
เกิดพลิกล็อกขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งคุยกันอีกแล้ว
ตัวใครตัวมัน
<laughs> เราต้องมานั่งถกกันหลังจากนี้นะครับมาดูโปรแกรมทั้งหมดกันนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้หลังจากที่พักเบรกทีมชาติไปนะครับ FIFA Day ผ่านพ้นไปก็กลับมาเตะฟุตบอลลีกวันเสาร์ที่30 มีนาคมนะครับเราเอาทัศนะคู่นี้ก่อนเล็กๆน้อยๆนะครับ 19 นาฬิกาเลยเป็นคู่แรก
ครับ
ประเดิมเลยนะครับฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ผมว่าแมนซิตี้ชนะ 3-1 ผมว่าฟูลแลมของสกอตต์พาร์เกอร์ที่มาคุมทีมชั่วคราวเนี่ย ทรงบอลดีนะแต่เกมรับเนี่ยยืนตำแหน่งกันเวลาป้องกันลูกเปิดจากด้านข้างเนี่ยแย่มาก
โอ้โหแล้วเป็นจุดเด่นซิตี้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าผมดูจากตอนที่เจอกับเชลซีของผมแล้วก็ดูจากตอนที่เจอกับลิเวอร์พูลจะเห็นได้ชัดว่าการป้องกันคู่เซนเตอร์เวลาโดนลูกครอสเข้ามาเนี่ยยืนตำแหน่งกันผิดพลาดเยอะแล้วผมว่ากองหน้าอย่างกุนาเกโร่ที่ off the ball ดีๆเนี่ยน่าจะผลิตสกอร์ได้
นะครับคู่ต่อมานะครับ 22 นาฬิกาไบรตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเบอร์ลี่พบกับวูฟแฮมป์ตันนะครับคริสตัลพาเลซเจอฮัดเดอร์ฟิลด์เลสเตอร์ซิตี้เจอกับบอร์นมัธแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเจอกับวัตฟอร์ดส่วนคู่ดึกครับเที่ยงคืนครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับเอฟเวอร์ตัน
ครับ
วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมครับแข่งขันคู่แรกนะครับ 20:05 น.เชลซีของปีเตอร์บอยครับบุกไปเยือนคาร์ดิฟซิตี้
ก็ถ้าไม่ชนะก็เอา top four โยนทิ้งไป นะคือมันเป็นไฟต์บังคับว่ายังไงเชลซีก็ต้องพยายามชนะ เพื่อต่อลมหายใจของการลุ้น top four แล้วผมยังเชื่อนะว่าพักหลังฟอร์มเชลซีอาจจะไม่ค่อยดีสองนัดหลังสุดเก็บได้แค่แต้มเดียวก็คือเก็บได้ตอนเจอกับวูฟแล้วก็ไปแพ้เอเวอร์ตันแต่เชื่อว่าเกมนี้กลับมาได้ผมยังเชื่ออย่างนั้นผมคิดว่าเชลซีบุกชนะคาร์ดิฟได้ 1-0
แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้แฟนเชลซีติดตามดูเกมนี้นะผมว่าถ้าฮัสซันโอดอยได้ออกสตาร์ทปีกขวาเนี่ย
ครับ
<laughs> มันอาจจะมีมูลในการต่อสัญญาหรือว่าอยู่กับทีมต่อ
เห็นด้วยเห็นด้วย ครับ
นะครับเกมนี้ต้องดูเลยนะส่วนคู่บิ๊กแมตช์ 22:30 น.นะครับลิเวอร์พูลกับสเปอร์และก็ปิดท้ายที่ Monday Night ครับวันที่1เมษายน1พฤษภาคมเมษายนนะครับ
ถูกแล้วครับ
2 นาฬิกาอาร์เซนอลเจอกับนิวคาสเซิลเอาคู่นี้หน่อย
โอ้โหอาร์เซนอลเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของกรานิตชาค่าเพราะว่าเจ็บมาจากเกมทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับถ้าเกิดว่าลงไม่ได้ก็ถือว่าเสียหายเป็นมิดฟิลด์คนคุมจังหวะเกมนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าเป็นทีมที่ถ้าเล่นในบ้านเขาน่ากลัวมากหลายทีมไปเจอแล้วก็สะดุดมาเยอะเหมือนกันแต่เกมนี้เล่นที่เอมิเรตส์แล้วก็อาร์เซนอลโปรแกรมหลังจากนี้มันเอื้อต่อการให้เขาชนะชนะชนะเพื่อจบ
ครับ
top four เพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้อาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิลได้สัก3-1
นะผมยังเชื่อผลงานอาร์เซนอลนะครับเป็นรูปแบบเดียวกับลิเวอร์พูลคือเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งถ้าถามว่ามันยากไหมมันก็มีมุมที่ยากอยู่เหมือนกันประมาทไม่ได้แต่ถามว่าชนะไหมเนี่ยผมว่าชนะได้ 2-0 นะครับนี่เป็นโปรแกรมทั้งหมดนะครับแล้วก็การปรีวิวคู่บิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้ของเกมพรีเมียร์ลีกนะครับก็ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมติดตามดูกันได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะครับวันนี้เป็นทั้งหมดของรายการ
เชื่ออยู่ครับ ครับ ชนะชนะชนะ ครับ
Siamsport เจาะประเด็นรับชมพวกเราได้2ช่องทางเหมือนเดิมนะครับใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube ครับสำคัญที่สุดเลยคือการกด Subscribe นะครับเป้าหมายเดียวกันกับพวกเราครับ1ล้านซับ
กดเลยครับ กดเลย
ปลายปีนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามผมแล้วก็ปีเตอร์โบ๊ทลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ